กดมั่งกดมั่งนี่เรียบร้อย
เอาใครกดอ่ะ เปียกกดเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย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 อะไรอะไดเป่าผม
อะไร
<laughs> มา
ไอ้ยิงได้ป่ะผมเหรอ
โอ้ ศึกชิงไดเป่าผมปับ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 โอ้ยอุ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 ้ยโอ้
ปุ๊บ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  ไอ้ลอย
โอ้ยตกเลยโอ้ย
ไอ้ตก สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะกลับมาพบกับพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
Don't Press Button ภาคที่สี่
เกมจะสนุกขนาดไหนไปเล่นกันเลยจ้าวู้ฮู้
จ้า เฮ้ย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 
อะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันกดเริ่มเลยใครไปกดปุ่มแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรหล่นลงมาเฮ้ยมันมีแบบอ้ายเฮ้ยโอ้เหือเออเหือ
โหเพื่อน อุ้ยเฮ้ย ตัวเละเลยอะ
แตกเลยอะ
เดี๋ยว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 
แตกเป็นหลายๆส่วนเลยอะ
แล้วทำไมมันกิ้งมาทางเราอะ
โอ้มันกิ้งมาทางเราเราต้องหลบตรงนี้พี่เอกเราต้องหลบหลัง
พี่เอกกำลังหลบอยู่เออพี่เอกกำลังหลบอยู่
หลังอันนี้โอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันมาตลอ้ดเลยอะ
โอ เฮ้ยใครก็
มันกิ้งมาตลอดเดี๋ยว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 โอ้ยมันเป็นอันนี้ snowball โอ้
ใครปล่อยลูกกลมๆเนี่ยกิ้งซะโอ้ โห พี่เอกจะถึงอยู่แล้วอะ
โอ้โหมาแล้วเนี่ยเหรอปุ่ม้เนี่ยเหรอโอเคพี่ฝนกดแล้วเฮ้ยพี่
โอ ใช่เอ้ย พี่ฝนทำไร <laughs> ทำอะไรอ่ะโอ้ยตูม
เฮ้ยมันมีระเบิด เอ้าพี่ฝนคนชนะเหรอเฮ้ย
พี่เอกตัวแตกเลยอ่ะ
พี่เอกพี่ฝนเป็นคนกดนี่นา
โอ้เซ็งเลยอ่ะนั่นไงหน้าพี่ฝนกด
ใช่ไหม เออพี่ฝนเป็นคนกดอ่ะใช่ มาแล้วที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ให้ทำอะไรอ่ะ
ให้เราทำอะไรกันน่ะ
เออเอ้ยเดี๋ยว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 ยิงกันเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวให้เรายิง
เฮ้ยยิงกันเหรอ
ให้เรายิงกันเหรอโอ้
ยิงกันเหรอ เฮ้ยเราเราต้องยิงกันเหรอ
โหเราไม่มีปืนอ่ะเมื่อกี้เห็นปืนอยู่หลัด
เฮ้ย กดกดปืนกดปืนมากดปืนมาเอ้ยอย่าอย่า
ๆไม่ทันแล้ว
อย่าเพิ่งยิงพี่เอกอย่าเพิ่งยิง อย่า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 นะจ๊ะ
โอ้น่าเสียดาย
โอ้ยไล่ยิงพี่เอกกันใหญ่เลย
โอ้เมื่อกี้พี่ฝนโดนยิงแผลไปแล้ว พี่ฝนต้องระวังให้ดีนะเกมนี้มันจะสุ่มการเล่นมาให้เราอ่ะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางนะสิโอ้จอร์จ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว หมันไส้
แกนี่เป็นผู้ชำนาญการจริงๆเลยนะเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
พี่เอกกดมั่งเฮ้ย พี่เอกกดได้ลุงมา
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอกกดได้ลุงมา
กดได้ลุงเหรอนี่ไงให้เรากระโดด
เออ
เฮ้ยว้าว
เฮ้ย เฮ้ยโอ้
เส้นทางแห่งสายลุงแบบนี้ก็ง่ายเลย
โอ้ตัวแตก
ง่ายอย่างนี้ง่ายเอาเฮือเออเฮืออุ้ยเกือบได้แล้วเฮ้ยเมื่อกี้เกือบถึงไข่แล้วอะ
เอาเป็นว่าแมปนี้
มันมีไข่อีเตอร์ข้างหน้า
มันเป็นแมปแบบสุดมั่วมากเลยเฮ้ยโอ้โห
ใช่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  เฮ้ยมันมีไข่อีเตอร์ข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนกำลังจะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเอ้ย
นิดเดียวเองอะ โอ้ ยแล้วทำไมพี่เอกไปไม่ได้ อะไรอะ
โอ้อย่าหัวร้อนอย่าหัวร้อน
โอ้โอ้โดนอีกแล้วอะทำไมมันกระโดดสั้นกว่าเดิมอีกโหแพ้อีกแก
อีกนิดเดียวแท้ๆโอ้ เดี๋ยวพี่ฝนเป็นคนกดปั๊บไม่
โหพี่เอกอุตส่าห์กดได้นะแต่ว่าพี่เอกไม่ได้ชนะเฉยเลยอะ
กดบ้าง ปั๊บ นี่พี่ฝนกดบ้าง
แล้วมันทำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกิ้งลงมาเนี่ย
มาแล้วโว้
เมื่อกี้ snowball คราวนี้เป็นทางลาด
อะไร
ตกใจหมดเลย
เอ้ยตกใจหมดเลยอะไรอ่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครกดอีกแล้ว
มันต้องขึ้นไป
ใครเนี่ย คนนี้ใครกด
โอเค ต้องขึ้นไปต้องขึ้นไปต้องขึ้นไป
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยมันกิ้งไปแล้ว
น่าสนใจมากเลย
มันกิ้งไปแล้ว
อะไรกิ้งไปแล้วมันไม่ได้กิ้งนะมันไหล
อ้า
เฮ้
ย
ยโอ้โห อยู่ในท้องเลย
โดนนูบกินน่ะ ดูดิ เราต้องโดนนูบใจแอนกินเข้าไปโอ้ยหล่น
ตกลง ตกลงเราต้องปีนขึ้นไปแล้วให้มันกินเหรอ
ใช่เราต้องปีนขึ้นไปแล้วให้เขากินเอื้อเอื้อเอื้อ
เออเออเออ เออเออ
อย่านะ
ลงท้องไปแล้ว แล้วมันเมื่อไหร่จะหมดเนี่ยแล้วสองคนนี้มายืนเฝ้าปุ่มไว้เลยดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยโห
ดูดิ
นี่ไงคนนี้ใครอ่ะบอส คนค่ะเนี่ยโบนัสเหรอโบนัสหรือป่วนเนี่ย
ไม่แน่ใจนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะ
เออโบนัสไปไหนเนี่ย พี่ไม่เห็นโบนัสเลยอ๋อโบนัสอยู่นี่
อุ้ย เราเมื่อกี้ไปไหนอะปลาทองอะนี่ไงปลาทอง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมีซูชิเหรออะไรอะ
ไหนปลาทองเฮ้ย ไม่ใช่ ซูชิอะไรเราสฟิงค์ นั่นมันพีระมิด
เออมีพีระมิดการดูดิพี่ฝนตายเลยอะ
มาซูชิอะไรอยู่ดีๆก็ตายอ่ะโอ้โห
เออยังไม่ทันทำอะไรเลยอะตายแล้วอะดูดิ
เออพี่เอกว่ามันยากกว่าเกมภัยพิบัติเยอะแยะ
เออ ใช่ยากกว่าเฮ้ยมีมิกกี้ด้วยเหรอใช่ไหมอันนี้มิกกี้ใช่ไหม
อันนี้มิก
มิกกี้มิฟูรี่ป่ะไม่ใช่หรอ
ไม่ ไม่ใช่มิกฟูรี่สิมิกฟูรี่ก็ต้องอีกคนนึงหรือเปล่าพี่เอกก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมพี่ฝนไม่มั่นใจอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน
มามามากดมั่งกดมั่งนี่เรียบร้อย
เอาใครกดอ่ะเปียกกดเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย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 อะไรอ่ะไดเป่าผม
อะไร
<laughs> มา
ไอ้ยิงได้ป่ะผมเหรอ
โอ้ ศึกชิงไดเป่าผมปับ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 โอ้ยอุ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 ้ยโอ้
ปุ๊บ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  ไอ้ลอย
โอ้ยตกเลยโอ้ย
ไอ้ ตก โถ
ทำไมเพื่อนยิงกันอย่างนั้นเลยอ่ะ
ก็ยิงอะดิ ยิงให้เราตกลงไปอ่ะ
เดี๋ยว ทำไมเพื่อนมาเป็นร้อยลูกเลยของพี่เอกออกทีละลูก
ยิงเป็นไดเป่าผมกันอ่ะดูดิ
ไดเป่าผม
เออ
ยิงปิงปองเป็นไดเป่าผมโอ้โห ใครคิดเกมนี้เนี่ย
เออเกมสนุกดีอ่ะมันเหมือนกับว่ามันจะแบบ random ไปเรื่อยๆใช่ไหม
เออมันแรนดอมมั่วๆไปนะ
เออ random ไปเรื่อยๆใช่ เอ้ยคิดถึงปลาทองมากเลยอ่ะวันนี้ได้มาเล่นการยินดีด้วยนะดีใจมาก
นี่นี่นี่กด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 นี่แน่เฮ้ยอะไรฮะ
เอากดแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่เอกกดได้อะไรไม่รู้
อะไรอ่ะเอ้ยเราต้องขึ้นไปข้างบนน่ะ ทางไหนเนี่ย
อันไหนก็ได้เอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาทางนี้ไม่เอาทางนี้นี่นี่มา
ทางนี้เหรอ มันเป็น obby ใช่ไหม
ปึ๊บ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ฮึบ
ข้างบนมีอะไรต้องรีบขึ้นไป
ต้องรีบขึ้นไปเอาแล้วล่ะ
โชะ
อ้า
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ย
ตก โอ๊ยตกอ่ะ
พี่เอกรู้แล้ว มันคือสึนามิ
อ๋อมันคือสึนามิเหรอ
โอ้โห
โอ้ย
ทีเดียวกวาดหมดเลยอ่ะมีคนรอดไหม
พี่ฝนนะตกลงมาตายเมื่อกี้
โอ้โหปลาทองขึ้นก่อนพี่เอกนิดเดียวเองอ่ะ
โอ้โหเก่งกันมากเลยอะสติหน่อยสติหน่อยพี่เอกต้องมีสติหน่อยอะไรอีกเนี่ย
เฮ้ยใครกดอะไร
อะไรอีกเนี่ย
อะไรอ่ะเขาบอกให้ดูแลตัวเอง
ให้ดูแลตัวเองทำไงอะ
ตามตามตามใครเนี่ยป่วนหรือโบนัสเนี่ยป่วน
อันนี้อะไรอะ
โอ้ยเกือบตกเกือบตก
โอ้มันเป็นหน้าผาเหรอ
เออเราต้องรีบขึ้นขึ้นไปไหนเนี่ย
พี่ฝน พี่ฝนเดินดีๆนะจอร์จกลัวความสูงโอเคจอร์จเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฉันก็มองไม่ค่อยเห็นทาง
เฮ้ย พี่เอกเจอของแหละ
เจออะไรอ่ะ
เฮ้ย
รอเดี๋ยวเจออะไรอ่ะ
เป็นกล่องสมบัติที่เขาเก็บเก็บกันไว้หรือเปล่า
กล่องสมบัติอะไรนี่มันกล่องของเพื่อน
กล่องอะไรอ่ะ
<laughs> กล่องของเพื่อน
กล่องม่วงๆเมื่อกี้พี่เอกมาทันพอดีอ่ะ
มาทันเหรอ
เออกล่องม่วงๆอ่ะแบบที่แบบ
เราถึงแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ดิ หมดแล้วยังอ่ะ
อันนี้เรามาสุดทางแล้วยังอะ
หมดแล้วมั้งอ้าวนี่ไงจบแล้ว
เออเรามาสุดทางกันใช่โอเคได้อยู่เอ้า
อ้าวทำไมพี่เอกไม่หล่นนะ
เออเมื่อกี้เราค้างเอ้ยขอกดขอกดอุ้ยไม่ทัน
มาแกะ นูบนูบมา
หนูบอเดี๋ยวปีนขึ้นไปก่อนเอาอันนี้แล้วกัน
ให้อาหารใจแอนนูบฮี
พี่บัวจอร์จไม่อยากเป็นอาหารนะ
เออ
จอร์จทำใจไว้จอร์จอึ๊บเอาล่ะเรากลายเป็นอาหารให้ใจอันนูไปแล้วเย้
ใครใครเป็นคนกดเนี่ย
ไม่ใช่เราอ่ะ
อ๋อนี่ไง
นี่ไงเพื่อนเราเป็นคนกด
อ๋อ ไมค์เป็นคนกด
นี่นี่เออ
เราให้ละให้ทีเดียวพออย่าไปให้เยอะเหนื่อย
เออเดี๋ยวอิ่มเกินไปเอาล่ะเดี๋ยวขอพี่ฝนกดบ้างจองจองขอกดหน่อย
นี่นี่มาจองปุ่มกันเลยเนี่ย
จองจองหลีกไปทุกคนหลีกไป
นี่นี่นี่พี่เอกเตรียมจิ้มแล้ว
พี่ฝนขอจิ้มมั่ง
เฮ้ยมันยังให้ไม่พอเหรอ
ขอจิ้มมั่ง
ทุกคนมารวมกันอยู่ตรงปุ่มอะ
ขอจิ้มมั่งจิ้มมั่ง เงียบ
เอาพี่เอกว่ามันต้องให้ให้หมดก่อนนะ
<laughs> ต้องให้อาหารให้ครบเหรอ
โอ้พี่เอกต้องไปสละชีพเพื่อชาติอีกอะ
ไม่ได้
เฮ
ขอจิ้ม้มั่ง
ย เอออ้าว
แสดงว่านูบยังไม่อิ่มแน่เลยอ่ะ
อ้าวพี่เอกมาโผล่อะไรตรงเนี้ย
เอ้ากดไม่ทัน เอาอันนี้อีกแล้วเหรอเฮ้ยสึนามิกำลังจะมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครกดเนี่ย ใช่สึนามิเอาแล้ว อึ๊บอึ๊บใครตกตอนนี้ละแย่เลยอ้าวปลาทองหล่นลงไปซะแล้ว
ฮึบ
อึ๊บเฮ้ยอย่าหล่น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 
มาแล้วอ่ะมา
อย่าหล่นอย่าหล่นโอ้ตายแล้วอย่างงี้
แล้ว
โธ่
ไอ้
<laughs> อุตส่าห์ขึ้นไปถึงข้างบนดันหล่น
โอ้
หล่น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 
เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วยนี่เป็นบล็อกอ่ะเป็นเหมือนกับหีบสมบัติข้างบนน่ะ
หล่นเลยอ่ะ ไหนอ่ะ
เออเมื่อกี้เห็นกล่องสีม่วงๆข้างบนกันเอ้าพี่เอกกดเดี๋ยวเหรอมันมีหินถล่มมา
นี่นี่นี่พี่เอกกดพี่เอกกด เฮ้ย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 
เอ้ ย
มันฝรั่งหล่น เพื่อนตายไหม
ไม่ตายพี่ฝนไม่ตาย
โอ้พี่เอกกดไม่ทันอ่ะใครกดไปเนี่ย
ขอกดหน่อยขอกดหน่อยเฮ้ยเอาแล้วมาแล้วเกมนี้ต้องยิง
เอาแล้ว เอาแล้วหนีก่อนหนีก่อน
นี่ก่อนนี่ก่อนตุ๊ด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 
หนีก่อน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 
ทำไมเราโดนยิงอีกแล้วอ่ะไม่ทันเพื่อนอีกแล้วอ่ะ
หนีก่อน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 
พี่ฝน จอร์ดก็ไม่ทันเหมือนกันมองไม่เห็นเลยอ่ะทุกคนเล็งยิงมาที่พี่ฝนคนเดียวเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 
ใช่แล้วล่ะใครๆก็ยิงมาที่พี่ฝนทั้งนั้น
เดี๋ยวอันตรายอันตรายอันตราย ต้องกระโดดอย่ากระโดดอยู่กับที่อย่ากระโดดอยู่กับที่ต้องกระโดดซ้ายขวาหน้าหลัง
เอ้ย เอ้ย
อย่านะอย่าเข้ามา
ใครๆก็ยิงเรา
เรามีปืนนะ แล้วทำไมปืนมันช้าอย่างนี้โอ้ยพี่เอกยิงมั่วซั่ว
โอ้ย เก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญก่อน
เดี๋ยวทำไมกลายเป็นกล้วย
เฮ้ยทำไมเรากลาย
ใคร ใครกดอะไรเนี่ยกลายเป็นกล้วยเฮ้ย
เรากลายเป็นกล้วยอ่ะ เออ น่ารักเชียว เฮ้ยเราต้องทำอะไรอ่ะเป็นกล้วยเราต้องทำอะไรอ่ะ
แล้วกล้วยต้องทำอะไรอ่ะ
ให้ให้ทำอะไรอ่ะ
สปรีปนี่คืออะไรอ่ะ
ให้วิ่งเหรอ
อ๋อให้วิ่งอย่าหยุดวิ่ง
เฮ้ยนี่ไง อย่าหยุดวิ่ง
อย่าหยุดวิ
นี่ไง่นี่ไงนี่ไงเอ้ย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 เพื่อตัดหน้าอีก
งเอ้ยเอ้ย อย่า
เพื่อตัดหน้ากระโดดไม่ได้ด้วยอ่ะเพื่อตัดหน้าไปแล้วอ่ะ
อย่า อย่า
เพื่อนตัดหน้าเราไปแล้วอ่ะ
โอ้โหหล่นเลย
เพื่อนตัดหน้าเราอ่ะเออ
มันเป็นกล้วยนะมันกระโดดไม่ได้อ่ะ
ใช่มันกระโดดไม่ได้ไง
โอ้หล่นลงมาแล้วเดี๋ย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 ว
พี่ฝน กดโอ๊ยไม่ทัน
โอ้โหกดไม่ทัน อะไรเนี่ย
อะไรอะ
เฮ้ยมีห้อง <laughs> อยู่ดีก็มีห้องเข้ามาอุ้ยตาย
ห้องอะไรอะอ้าวตายโธ่
โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่
ขอเก็บเหรียญก่อนก็แล้วกัน
อ้าวอันนี้ใช่ไหม
เข้าไม่ทันเพื่อน
อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม
อันไหนอันไหนอันนี้เหรออันแดงเหรอ
พี่เอกวิ่งตามเอาอันนี้อันไหนอะ
อันเขียวเหรอ
อันเขียวอันแดงอันไหนอะ
อันไหนต่ออันนี้เหรออันอันเหลืองเหรอ
ไม่มีใครไป
อันนี้เหรออันไหนอะ
ไม่มีใครไปอ่ะอันนี้ตายใช่ไหม
อันนี้เหรอ อันนี้อ่ะ
เอ้ยโอเคขอบคุณเพื่อน
เย้
<laughs> ขอบคุณนะครับที่สละชีวิต
อันนี้อันนี้นี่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 
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ทันไม่ทัน
อันนี้โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทันไอ้ขอกดขอกดขอกด
มาแล้ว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 เย
ใค่รกดเนี่ย
พี่เอกกดนะแต่ไม่รู้ได้ป่ะ
เฮ้ยเอาแล้ววิ่ง ต้องวิ่งอย่าหยุด
อ้าวแล้วเราไม่ได้เป็นกล้วยอะเหรอ
อย่าหยุดไม่ได้เป็นกล้วยแล้วแต่ว่าเราแบบ เรากระโดดไม่ได้นะ
อ้าวเวรแล้วทำไงดีอะคราวนี้
เรากระโดดไม่ได้อ่ะ เฮ้ยมีเพื่อนวิ่งตัดหน้าเราเพื่อนวิ่งตัดหน้าเราไปไหนไม่ได้เออ
ใช่มีเพื่อนวิ่งตัดหน้าเรา เราจะทำยังไงกันดี
ตายแล้ว
โหนี่พี่เอกพยายามแบบประคองตัวเองอยู่บนนี้นะ
เฮ้ย ตายบ่อยแท้ <laughs> กดกด
เฮ้ยพี่เอกรอด
กด
เกมนี้ไม่ทำอะไรกันมากนะครับส่วนใหญ่จะแย่งกันกด
กด ให้เรากด เราต้องได้กด กดกันไปยังโอ๊ยกดไปแล้วเหรอ
อ๋อเมื่อกี้โอ้ยเฮ้ยฟ้าผ่า
กดไปแล้วเหรอโอ้
เฮ้ยฟ้าผ่า
เฮ้ยมีฟ้าอ้า
โอ้ โอ้โอ้ช่วยด้วยโอ้ยโอ้โหทำไมมันต้องมาผ่าแถวพี่เอกด้วยโอ้ยอย่า
โอ้ยฟ้าผ่า โอ้ยฟ้าผ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าอย่าอย่ากระโดดดีกว่ากระโดดกระโดดกระโดด
ไม่ผ่าไม่ผ่า ตรงนี้ไม่ผ่า
กระโดดกระโดดกระโดดแน่ใจแน่ใจนะไม่ผ่า
ไม่ผ่าไม่ผ่า ตรงนี้ไม่ผ่าใช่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 
อย่ารวมกันเยอะๆเดี๋ยวไปพร้อมกันหมด อย่าอย่าพี่ฝนพี่เอกเอาสายฟ้ามาให้
ใช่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  อย่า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 
โอ้
หลบไปหลบไป
กระโดดกระโดดกระโดดเท่านั้นที่ครองโลก
มันผ่ามันผ่าโอ้โอ้โอ้ นี่เดี๋ยวเราเวียนตรงนี้ดีกว่าเราเวียนตรงนี้ดีกว่า
แล้วก็ผ่าลงตรงกลางตูม
อ้า
<laughs> เขาบอกว่าอย่าไปยืนใกล้เสา เฮ้ยสึนามิมาอีกแล้ว
โห อดกดเลยอะ
ใครรีบกดจังเลย
ไปอันนู้นดีกว่า
เฮ้ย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  นี่ไป
ขึ้นไม่ได้
ช้าๆแต่ชัวชัว ฮึบนี่ช้าแต่ชัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเฮ้ยโธ่อีกกระจึงเดียวเอง
เอ้ยโอ้โห โดนจนได้โอ้โหทำไมเพื่อนกระโดดกันเร็วจังเลยอ่ะ
โอ
เอ้อเราอุตส่าห์แบบใช้สมาธิขั้นสูงเลยนะจอร์จ เฮ้ยพี่ฝนจอร์จไม่อยากจะพูดเฮ้ยกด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 โอ้ไม่ทัน
มาแล้ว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 กดกดกด ไข่กดอุ้ยไปทางไหนเนี่ย
ทางไหนเนี่ยเขาวงกตเหรอ
ต้องมั่วกันแล้วงานนี้
เออไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแล้วล่ะเราขอไปทางนี้ดีกว่า
แล้วทางที่ถูกคือทางไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวขอดูดีกว่าไปมั่วๆซั่วๆไปมั่วซั่ว
โอ้พี่เอกเจอทางตันน่ะ พี่เอกเจอทางตันพี่เอกเจอทางตัน
ฮึบ
ทางนี้ได้ไหมทางนี้ก็ตันน่ะโอ้โห
มาแล้ว เขาวงกตอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกว่ามันเหมือนวนมาที่เดิมเลยอ่ะ
ไม่รู้ดิมันต้องไปทางไหนอ่ะ
มั่วไปหมดแล้วตอนนี้ทาง เขาเอาทางทางตันอีกแล้ว
เฮ้ยเราเจอเพื่อนอ่ะ เฮ้ยตันน่ะทำไงอ่ะ
เฮ้ยเอกพี่เอกเจอใครไม่รู้ เฮ้ยพี่เอกเจอแล้วเจอเจอทางแปลกๆแล้วไม่ใช่ทางออก มันไม่ใช่ทางออก
เฮ้ยโอ้โห โอ้ไม่ใช่อ่ะขอกดขอกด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 
กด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 
เอ้ย
เฮ้ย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 ต้องยืนต้องยืนอย่างนี้ต้องรีบยืน
ไม่ทัน อะไรมันขึ้นไปอ้า
นั่นไงอันตรายเฮ้ยนี่เก็บเหรียญเก็บเหรียญ
เออมันมีลาวาขึ้นมา
เออตายเลย
ไม่ทันนะทุกคน
ดีนะเห็นอะไรลอยๆขึ้นมานี่ต้องรีบขึ้นก่อนอ่ะ
เออไม่ทันเฮ้ยพี่ฝนกด
ไม่น่าไว้ใจ
เย่
มาอีกแล้วเหรอโห
สึนามิอีกแล้วเหรอ
สึนามินี่ไม่เคยผ่านเลยอ่ะ
เออยังไม่ผ่านเลยอ่ะ
เอาวันสีฟ้ามั่งเนาะ ต้องรีบกระโดดด้วยอ่ะช้าก็ไม่ได้ ฮึบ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 
ทำไมเพื่อนขึ้นกันเร็วจังเลยอ่ะมาแล้วเย่
ฮึบฮึบ โอ้เพื่อนฝึกกันเอ้ยเอ้า
เย่
โอ้พี่เอกจะบอกว่าโง่ต้องนาน เรายืนตรงเนี้ยเรากระโดดขึ้นไปยืนได้เลย
ยืนตรงไหน
เราไม่ต้องมากระโดดทีละอันเนี่ยเรายืนตรงนี้เรากระโดดได้เลย <laughs> จะไปกระโดดวนรอบทำไมก็ไม่รู้โอ้โหมาอีกแล้วสโนบอล
เอ้ยโอ้ยสโนว์บอลน่ะเดี๋ยวต้องรีบขึ้นไป
ใครใครก็ใครก็ช่างกิ้งมาทางนี้อย่าอย่าเข้ามาหาเรา
อึ๊บ อึ๊บเราจะมาทางนี้เราจะมาทางนี้
อย่าอย่าพี่เอกนำอยู่พี่เอกมาวิน
นี่มาทางนี้ นี่พี่ฝนอยู่ขวาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่
พี่เอกมาพี่เอกมาแล้วพี่เอกมาแล้ว พี่เอกมาวินพี่เอกมาวิน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยอย่าอย่าเราขึ้นแล้วเราขึ้นแล้วเราถึงแล้วเราถึงแล้ว
เอ้ยอย่าอย่า อย่ามาลนใส่เรา อย่ามาลนใส่เราเรียบร้อยโอ้โหโดนเหมือนพี่เอกเมื่อตะกี้เลยอะ
อะไรเนี่ย
โอ้
เออ
พี่เอกชนะ
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะทำไมอ่ะพี่เอกเมื่อกี้พี่ฝนจะถึงแล้วแท้ๆ
ฮะ นี่สมาคมคนชุดเขียวชนะเห็นไหม
โอ้โห
นี่ เขาบอกว่า
อีกนิดเดียวแท้ๆ
ใส่ชุดพี่เอกแล้วจะทรงพลัง
เฮ้ยมาแล้วกด
อ่าโฆษณาชุดใส่งั้น
กด ใครกดเนี่ย
กดใครกดไปเอ้ยโอ้โห
เพื่อนกดเออ
หันมาอีกที เจอลูกแก้ว
เฮ้ยอะไรอะลูกบอลเหรอเฮ้ยเตะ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 
เฮ้ยลูกฟุตบอลลูกฟุตบอลเตะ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 บอลเตะบอลเข้าโกเตะบอลเข้าโกดิเตะไปทางทางนู้นดิ
เตะ เตะทางนี้ดิเตะทางนี้ดิ
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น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 
เตะทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ดัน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 
เฮ้ยเดี๋ยวเอาโกไหนเอาโกไหน
เราต้องดันเราต้องดัน
มันโกฟังใครนั่นโอ้นี่มีมีผู้รักษาประตูด้วยเห็นป่ะ
ดัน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 
ดัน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 
ดันดิดันยายายา
เรียบร้อย
แล้วฝั่งไหนเนี่ย
อ้าว เดี๋ยวทำไมคะแนนไม่ขึ้นน่ะ
ต้องฝั่งไหนเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ขึ้นคะแนนไม่ขึ้นเอาไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น ผิดฝั่งว่าวโอ้โหไม่ขึ้นเลย
ดันดันดัน เออสงสัยผิดฝั่งแล้วว่าขอกดกด
กด
โอ้ยไม่ทัน
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ย
เฮ้ยเอออ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โอ้โหกระโดดไม่ทันนะพี่ฝนคิดว่าพี่ฝนกระโดดทันแล้วนะ
ตายเลย อยู่ดีๆก็วาร์ปมาโหแล้วดูมันหมุนดิ
โอ้โห เป็นแมปที่แบบแย่งกันพูดมากเลยจริงๆ
<laughs> เออ
เออ โอ้ยไม่รู้ใครจะพูดก่อนใคร
ดูดิ นี่โบนัสนี่อะไรเนี่ย โบนัสตายได้แล้วโบนัสใจเย็นคนอื่นรออยู่โบนัส
เออ เฮ้ยโบนัสกระโดดเก่งมากเลยอะ
พอแล้ว โอ้
เรียบร้อยขอกดหน่อย
ไม่ถึงไม่ทันแล้วเฮ้ยโดนดูดอ่ะ
โอ้ยไม่ทันแล้วเฮ้ยใครดูดมา
เฮ้ย
เฮ้ยใครดูดอะ
โอ้ยเราโดนทอร์นาโดเปล่าใช่ไหม
โดนไอ้นี่หลุมดำดูดเอาไม่ทันแล้วเพื่อน
กดไม่ทันอ่ะ
เพื่อนกดไปแล้วเฮ้ยต้องสไลด์ลงรู
สไลด์ลงรูไหนสไลเดอร์เนี่ยเหรอ
นั่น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 ใช่แล้ว
ไปเลยลุยเย่โอ้โหกิ้งอืมแง
เย้
เป็นไงท่าสไลด์ของพี่เอก วึบ
โอ้ย
ลงมาแล้วกดไม่เคยทันเลย
ตกไปไหนก็ไม่รู้
กดไม่ทันอ่ะสไลด์อีกรอบด้วยอ่ะ
สไลด์ลงรู
มาแล้วมาแล้วชนปลาทองชนปลาทองเอ้ยชนไม่โดนอ่ะ
ปึ๊บ ปึ๊ ดเย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห
้ เฮ้ย เราอยู่ที่ไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกิ๊กแล้วกิ๊กแล้ว
พี่เอก เฮ้ยโอ้โห
เออหือ
โหแล้วจะทันเพื่อนไหมเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
เพื่อนไปอย่างไวอ่ะ
เพื่อนไปเร็วมากอะ
เฮ้ย
พี่ฝนขอขึ้นไปข้างบนบ้างได้ไหมอะ
อ๋อ เขาถึงมาอยู่ทางนี้ใช่ไหมเขาถึงมาลงทางขวากันนี่ไง
พี่ฝนขอขึ้นไปข้างบนบ้าง
โอ้โหโดนทับกันต่อหน้าต่อตา
เราอยากขึ้นไปบ้าง
เรียบร้อย เรียบร้อยโหปลาทองมายืนเต้นสบายใจ
เราอยากขึ้นไปบ้าง
อ่า ปลาทองเต้นสบายใจเลย
เราไม่เคยได้ขึ้นไปเลยอ่ะ โห พี่เอกพี่ฝนยังไม่เคยได้ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาดิ
เดี๋ยวนะ
รออยู่รออยู่
นี่ไงเย้
กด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 โหไม่ทันเลย เพื่อนกดอีกแล้วมันด้านอะไรเนี่ยเดี๋ยวหลบก่อนเฮ้ยก้อนเมฆพี่ฝน
ก้อนเมฆมาจากไหนอะ
เนี่ยกระโดดได้เห็นป่ะเรากระโดดสูงมากไง
อ๋อกระโดดขึ้นมาเหรออ๋อกระโดดสูงเหรอ
โอ้โหนี่แบบเหมือนรวม skill หลายๆเกมไว้ด้วยกันนะเนี่ย
ฮึบ
นึกถึงไอ้นี่เลยนินจารีเจน
ใช่นินจารีเจนปึ๊บ
ฮึบ
นี่ก้อนนี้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  โดดไปก้อนไหนกะ
ต้องมองข้างบนนะโอ้โหตายแล้ว
ฮึบ
เฮ้ยโอ้โห
ก้อนไหนเนี่ยอ๋อไปไม่ถึงแน่เลย
พี่เอกหล่นลงมายันข้างล่างเลยอ่ะ
อ้า ได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมไกลๆได้ไหมได้แค่นี้เหรอ
ก้อนไหนดีเนี่ย นี่ก้อนนี้ก้อนนี้ก่อน ปึ๊บ
ฮึบ เฮ้ยหัวชน
ก้อนไหนได้อีกเนี่ยโอ้ยไม่ทันแล้วหมดไปเอาหล่นด้วยดูดิพี่ฝนหล่นลงไปอ่ะ
โหไม่ทันแล้วอ่ะโอ้โห ไม่มันเลยเฮ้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 ยเอาแล้ว
เอาเราเล่นกันแล้วพี่ฝนตกแมปเมื่อกี้นี้
โหเกือบไป
เล่นไม่ทันเลย เอ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะพี่เอก
ฮะ ไม่ไวพอไงแมปนี้
ตายบ่อย
พี่เอกยังไม่ได้กดพี่เอกยังไม่ได้กดพี่เอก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 กดแล้วเอา
เฮ้ย เฮ้ย จับ
เดี๋ยวยังไม่ทันได้กดอะไรเล่ย
นี จับนี่
โห อะไรอ่ะ
เฮ้ยเหลือปลาทองเหลือปลาทองกับโบนัส
นี่ไล่ตีอยู่สามคนนะข้างล่าง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเพื่อนใจเย็นเย็น
เซ็งเลย
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราจะไม่สู้ใคร
ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
โอ้โอ้เหลือปลาทองปลาทองอย่าปลาทองอย่าทำพี่อย่า
นานๆเจอกันทีขอฟันสักฉับหนึ่งอะไร
ปับ
เอ้า โอ
เย้
้ มาแกลูกกิ้งมาแล้วลูกกิ้งมาแล้ว
เอ้ยมาอีกแล้วโอ้ยหลบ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 
เฮ้ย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 ทำไมเราหลบทางไหนมันไปทางนั้น
ฮึบ เย้ วู้ฮู้
โอ
เฮ้ยคราวนี้เราชนะเหรอพี่เอก
้ เออ
โอเคเป็นแมปที่แบบเล่นได้น่ารักน่ารักแบบเล่นเรื่อยๆเนาะใช่ไหมเราสามารถเล่นแบบนี้ได้แบบเรื่อยๆเลยอ่ะมันไม่รู้ว่าจะสุ่มอะไรขึ้นมาไงเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้แล้วอยากจะเล่นแล้วก็พี่ฝนกับพี่เอกจะทำลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ก็แล้วกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
เป็นกล้วยด้วย ใช่ไหม อันนี้ใครอ่ะ พี่ฝนเหรอ
subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะวันนี้
พี่เอกแล้วก็พี่ฝนแล้วก็น้องๆก็ต้องขอลาไปก่อน
รักทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้าชมรมคน
อย่าลืมกินกล้วยกันเยอะๆนะคะ
ชมรมคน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 กล้วย
<laughs> คนรักกล้วย
<laughs> คิดคำไม่ออกเลยโอ้ดูดิยืนกันเต็มเลย
<laughs> นี่ไงเห็นไหมเฮ้ยอะไรหล่นลงมา
อุ้ย โอ้เกมนี้
เกือบไป
มันเป็นอะไรที่แบบตายเร็วมาก
เออดูดิเฮ้ยมีจรวดมาด้วยเฮ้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 ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอันนี้ไม่เคยเจอเอ
มีขีปนาวุธมากัน
อ แล้วใครยิงมาเนี่ย
ไม่รู้
เกาหลีเหนือเหรอ
ว้า
นี่เกาหลีเหนือหรือสหรัฐเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยหลบหลบขีปนาวุธ
โอ้ดี ดีนะเนี่ยยังมีแค่ขีปนาวุธนี่ถ้ามีเรือดำน้ำเราแย่เลยเนี่ย
<laughs> บ๊ายบายจ้า
บายจ้าอู้